ไอ้คลิปปลาวาฬเนี่ยถ้าออกมาเผยแพร่เนี่ยนะครับรับรองแหละครับคนไทยได้ดูกันตาฉ่ำแหละ แต่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าตราบใดที่เขายังเอ่อยังมีผลประโยชน์อยู่กับแป๊ะลิ้มเนี่ยมันยังไม่เอาออกมาหรอกครับ คือที่ไปที่มามันก็มีอยู่ว่า ไอ้วันที่ก่อนก่อนที่พันธมิตรเนี่ยจะบุกไปยึด เอ็น บี ที จะบุกไปยึดอะไรกระทรวงคมนาคมอะไรต่างๆในวันที่ก่อเรื่องในสมัยรัฐบาลคุณสมัครเนี่ย ก็มีสายของตำรวจที่เป็นเอ่อของเราอยู่ในนั้นนะครับ สายตำรวจก็อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็เป็นนักรบศรีวิชัยนั่นแหละ สายตำรวจก็เล่าให้ฟังว่าที่วันจะบุก เอ็น บี ที นั่นน่ะไอ้แปรลิ้มมันเอาวิดีโอมาให้ดูให้ให้แกนนำและให้ ให้ผู้คุมม็อบอะระดับระดับรองนะระดับคนคุมม็อบที่จะไปตีเขาน่ะให้มาดู ก็บอกเฮ้ยพวกมึงดูกันไว้นี่ตำรวจเล่าให้ผมฟังอย่างนี้นะครับตำรวจที่เป็นสายของพวกเราเข้าไปอยู่ในนั้นอ้าวมึงดูกันไว้ซะ แล้วเขาเปิดให้ดู แต่ผมไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองนะครับอันนี้ฟังจากนายตำรวจที่เป็นสายมาเล่าให้ฟัง เปิดดูมันมีสองเวอร์ชั่นครับเวอร์ชั่นแรกเนี่ย ก็มันอยู่ในอ่างน้ำไง นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าปลาวาฬ นะครับมันอยู่ในอ่างน้ำมันทั้งขาวทั้งอวบทั้งอ้วนอย่างนั้นน่ะพอลงไปแช่อยู่ในน้ำเนี่ย เขาเลยเรียกว่าปลาวาฬ และเวอร์ชั่นที่สองเนี่ยมันเกยตื้นแล้ว เวอร์ชั่นสองเกยตื้นก็อยู่บนเตียงนั่นแหละ แล้วไม่รู้ว่าเป็นไวน์หรือบรั่นดีนะครับเอาลาดไปที่ตัว ไอ้ลิ้มก็เลียตั้งแต่หัวยันเท้านั่นแหละ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่สอง นะครับ อันนี้ หน่อยนะครับ เมื่อรอให้ลิ้มมันขัดผลประโยชน์กับหรือเจ้าฟัดมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเจ้าฟัดไอ้ลิ้มอีกครั้งเมื่อไหร่เนี่ยนะครับรับรองเลยคลิปอันนี้ได้เผยแพร่มาแน่ เพราะตอนนี้เนี่ยเขายังสมประโยชน์กันอยู่ ตราบใดที่สมประโยชน์กันอยู่อันนี้ก็จะไม่เอาออกมาแบล็กเมล์เด็ดขาด มันมีหลักฐานที่ ทำให้เชื่อว่าคลิปนี้มีจริง ถ้าท่านที่ดู เอ เอส ที วี ในช่วงนั้นยังจำได้ไหม ในช่วงที่รัฐบาลสมัครเป็น คุณสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ช่วงที่พันธมิตรตั้งเวทีที่มัฆวานนั้น แปลิมเอาออกมาพูดเองนะครับ คือเขาพูดบนเป็ด เป็นปริศนาบนเวทีเนี่ย เขาพูดในทำนองที่ว่าถ้าเขาเป็นอะไรไป นี่ผมมีเทปลับอันนี้ นั่นแหละครับคือเทปปาวาน ถ้าได้ไหมนี่คือหลักฐานครับ ในข้อหนึ่ง ที่ยืนยันว่าเทปนี้มีจริง เป็นหลักฐานที่ on air นะครับ เป็นหลักฐานของ เอ เอส ที วี ชัดเจน นั้นเนี่ยผมเปิดดู เอ ที วี ทุกวัน จะดูที่ว่ามันจะดำเนินแผนไหนมันคิดอย่างไรมันปราศัยอย่างไร แล้วก็ได้เห็น นะครับ และในอันนั้นเป็น สนธินี่เอาขึ้นมาพูดก่อนในช่วง แรกๆที่ได้มีตั้งเวทีที่มัฆวาน มีอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่คุณสมัครจะสลายม็อบจำได้ไหมช่วงนั้นน่ะสมัครออกมาพูดในวันอาทิตย์ว่าเดี๋ยวจะต้องจัดการให้ได้แน่ แล้วก็กำลังทหารกำลังกำลังตำรวจก็พลึบพลับพลึบพลับตอนนั้นนะครับฝ่ายพันธมิตรก็โอ้ยเตรียมตัวกันยกใหญ่เตรียมตัวต้อนรับอัญชลีไพลีรักษ์นะครับเก็บอาการไม่อยู่หรือปองตองแปดเก็บอาการไม่อยู่ ออกมาพูดบนเวที บนเวทีพันธมิตรที่มัฆวานนะฮะออกมาพูดปากคอสั่นเลยนะครับว่าอย่าทำอะไรนะอย่าทำอะไรพวกเขานะนี่นี่เขามีเทปนี้อยู่ในมือ เอ ที วี คงจำได้นี่คือหลักฐาน นี่คือหลักฐานว่า ปลาวาฬนั้นเนี่ยมันมีอยู่จริงและลิ้มเนี่ยมันเอาตรงนี้เนี่ยไปแบล็กเมย์ ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยนะครับได้ถูกเผยแพร่ทาง เอ เอส ที วี หลักฐานยืนยันชัดเจน